온슈카이 다가 온샤카다 아마모 온슈카이 다가 온샤카다 아마모 온슈카이 다가 온샤카다 아마모 온슈카이 다가 온샤카다 아마모.
ฮัลโหล สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PCHA GAMER ค่ะ ก็อยู่กับพัดอีกเช่นเคยนะคะ ในเกม utopiaorigin วันนี้นะคะ พัดก็จะมารีวิว skill ของน้องนก EVO นะคะ ให้ทุกคนได้ดูกันนะ ว่าน้องเนี่ยมี skill อะไรบ้างนะคะ กับน้องที่ชื่อว่า Praying Netherwing นะคะ น้อง Praying Netherwing หรือว่าน้องนก EVO เนี่ย คือเขาจะเป็นสัตว์ที่ช่วยตีแล้วก็เน้น damage ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเวทนะคะ เป็น rune magic นะ stat ตัวที่พัดผสมได้เนี่ยก็จะอยู่ที่เลือด 4.0 นะคะ โจมตี 1.7 Attack เริ่มต้นจะอยู่ที่ 17-18 นะคะ แล้วก็จะมี Spell Attack นะคะ อยู่ที่ 11 ซึ่งนกเนี่ยเขาจะมีทั้ง damage ปกติแล้วก็ damage เวทเลยนะคะ ถ้าเกิดเวลาที่เพื่อนๆอยากจะเลือกเนี่ยก็ดูทั้ง2ค่าเลยนะสำหรับ skill น้องเขาก็จะมีมาให้ 3 skill นะคะ ถ้าเกิดใครอยากได้ตัวที่ EVO 6 เนี่ยก็ต้องมีค่าพลังรวมอยู่ที่ 5,721 นะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะไปหาบวกกันได้นะคะ หรือว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยเกมอัปเดตมานะคะ สามารถดูค่าพลังรวมแล้วก็ดูได้เลยนะว่า EVO ได้กี่ขั้นเนี่ยจากกล่องที่ใส่มันเลยนะคะ กดดูได้เลยจากกล่องนะ ก็ไม่จำเป็นจะต้องมาบวก แต่อันนี้ก็พูดไว้เผื่อใครที่แบบอยากจะบวกนะคะ ก็ค่าพลังตามนี้เลยนะ skill ของน้องเนี่ยจะมีด้วยกัน 3 skill นะคะ ซึ่งเป็น skill เริ่มต้นติดตัวมาตั้งแต่ต้นเลยนะคะ ไม่ต้อง EVO ใดๆก็มีแล้วนะ ซึ่งให้มาเยอะเกินกว่าตัวอื่นมากๆเลยนะคะสำหรับ skill แรกของน้องเนี่ยจะเป็น skill ที่น้องจะสร้างเป็นวงแหวนเวทขึ้นมานะคะ ซึ่งวงแหวนเนี่ยก็จะมาอยู่รอบๆตัวคนที่ใช้นะคะ แล้วก็จะทำ damage ต่อเนื่องทุกๆ 1 วิเลยนะคะ แต่ว่าท่านี้ก็คือจะสุ่มนะ มันไม่ได้เกิดแบบทุกครั้งนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็จะทำ damage ต่อคนรอบๆข้างนะคะ เป็น damage แบบหมู่เลยนะ ซึ่งพัดลองใช้มาแล้วนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลยสำหรับการที่แบบจะเอาไปใช้สู้เนาะ skill ต่อมานะคะ ก็จะเป็น skill ที่น้องจะปล่อยเหมือนกับเป็นลูกไฟออกไปข้างหน้านะคะ ซึ่งลูกไฟอันเนี้ยก็จะมีลูกไฟแบบที่มันแบบจะระเบิดได้ด้วยนะคะ skill ที่ 3 นะคะ จะเป็นเรื่องของการ buff ค่ะ skill นี้เนี่ยมันจะ buff ให้ rune magic ของผู้ใช้นะคะ หรือว่าเวทมนต์ของที่ผู้ใช้เนี่ยแรงขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้ cooldown ลดลงนั่นเองค่ะ พูดง่ายๆว่าถ้าเราเปิดน้องแล้วมันมี skill แบบนี้ขึ้นนะคะ มันจะเป็น buff ทำให้เราเนี่ยร่ายเวทได้เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็เวทที่เราใช้เนี่ยก็จะแรงขึ้นด้วย เดี๋ยวพัดจะไปเปลี่ยน rune เวทก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพัดจะไป test ให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะ เวลาที่ไปใช้งานแล้วคือที่บอกว่า buff เนี่ยมัน buff ยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้ก็จะเป็น skill แรกของน้องนะคะ ที่น้องจะสร้างวงแหวนเวทออกมารอบๆตัวผู้ใช้นะคะ แล้วก็จะทำ damage เป็นวงกว้างแบบนี้นะคะ ซึ่ง damage เนี้ยมันจะเป็น damage แบบหมู่นะคะ คือคนที่อยู่ในระยะของวงแหวนเนี่ยก็จะโดน damage หมดเลย และ damage เนี่ยก็จะมีขึ้นทุกๆ 1 วิเลยนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นตลอดนะคะ มันจะเป็นโอกาสแบบสุ่มนั่นเองนะ skill ที่ 2 ของน้องนะคะ ก็คือจะเป็น skill ที่โจมตีโดยการปล่อยลูกไฟออกไปใส่ศัตรูค่ะ ซึ่งลูกไฟของเขาเนี่ยจะมี 2 แบบด้วยกันนะคะ แบบแรกเนี่ยก็คือการปล่อยลูกไฟโจมตีแบบธรรมดาแบบนี้นะคะ นี่มันจะไม่เหมือนกันนะ ทุกคนต้องลองสังเกตดูดีๆ อันนี้คือการปล่อยลูกไฟแบบธรรมดานะคะ ซึ่งถ้าปล่อยลูกไฟธรรมดาเนี่ย damage ก็จะอยู่ที่ประมาณ 28 นะคะ นี่ 31 อันนี้คือลูกไฟระเบิดนะคะ เป็นลูกไฟแบบที่จะแรงกว่าลูกไฟปกติ เมื่อกี้อาจจะแบบเห็นภาพกันไม่ชัดนะคะ เดี๋ยวพัดจะลองทำให้ดูใหม่ เรามาลองดูกันนะคะ นี่ไงเห็นไหม ลูกไฟระเบิดก็คือจะลักษณะแบบนี้นะคะ มันจะทำ damage ได้มากกว่าลูกไฟปกติ เพื่อนๆจะเห็นว่ายิงปกติของน้องจะอยู่ที่ประมาณ 28 29 แต่ว่าถ้าเป็นลูกไฟระเบิดแบบเมื่อกี้นะคะ จะอยู่ที่ 31 เลยนะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ พัดก็จะไป test skill ที่ 3 ของน้องในส่วนของ skill buff ให้ทุกคนดูนะคะ ว่ามันเป็นแบบไหนนะคะ ไปดูกันเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวพัดจะมา test ให้ดูนะคะ ว่ามันเป็นยังไงเนาะ ก็ให้ดู stat เริ่มต้นก่อนนะคะ เครื่องเสริม rune เวทที่พัดใส่เนี่ยมันจะเพิ่มเรื่อง damage ของน้ำกับไฟฟ้านะ พัดก็เลยเอา skill น้ำกับไฟฟ้ามานะคะ อันนี้ลองแบบไม่ได้เปิดน้องนะคะ จะอยู่ที่ 15 นะคะ damage น้ำอันนี้ เดี๋ยวเราจะรอ cooldown แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ค่อยใช้อีกทีหนึ่งพัดเรียกน้องมาแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยเราจะมาดูเรื่องของ damage ก่อนเนาะ damage ก่อน เดี๋ยวเรา test ทีละอย่างนะคะ ก็ยืนรอเวท cooldown สักแป๊บหนึ่งนะคะ เวทนี้เนี่ยจะ cooldown อยู่ที่ 25 วินะคะ อีกนิดนึง อีกนิดนึง โอเค เราก็กดใช้อีกรอบ จะเป็น damage อยู่ที่ 16 แล้วก็อันนี้จะเป็นท่าของน้องนะคะ ที่สร้างแบบว่า วงเวทออกมานะคะ เราก็จะทำ damage ไปอีก ถ้าไม่นับวงเวทนะคะ damage ก็คือเพิ่มมา 1 นะคะสำหรับเวทน้ำก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ แค่ 1 นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูในเรื่องของลด cooldown กันบ้างนะคะ skill น้ำอันนี้ที่พัดใช้เนี่ย cooldown ปกติมันจะอยู่ที่ 25 วินะคะ เดี๋ยวมาลอง test กัน เดี๋ยวพัดจะใช้แบบไม่เรียกนกก่อนนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25นี่นะคะ คือ cooldown ปกติ 25 วิเดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าเราเรียกนกแล้วเราจะเป็นยังไง อ่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22นี่นะคะ ก็เหลือ 22 วิ ช่วยลด cooldown ไปประมาณ 3 วิ เป็นไงล่ะ พัดนับให้ดูตั้งแต่ 1 เลยเป็นไงล่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู อันนี้จะเป็น damage นะคะ เห็นไหม นี่แล้วน้องก็จะปล่อยลูกไฟไปด้วยนะคะ ก็ลูกไฟก็จะมีแบบเป็นลูกไฟธรรมดา แล้วก็ลูกไฟระเบิดนะคะ ซึ่ง damage ที่เป็นลูกไฟระเบิดเนี่ยมันก็จะแรงกว่าลูกไฟปกตินั่นเอง ในส่วนของเวทน้ำนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย ก็ช่วยลด cooldown ไปประมาณ 3 วินะคะ ส่วน damage ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็คือ 1 ซึ่งอาจจะไม่ได้ดูหวือหวามากนะคะ แต่ว่าต้องเข้าใจก่อนนะว่าเวทน้ำที่พัดเอามาใช้เนี่ยมันเป็นเวทที่ใช้แบบเหมือนกับใช้จับศัตรูหรือว่าใช้ทำกับดักอะไรประมาณนี้มากกว่า มันไม่ใช่เวทที่เป็น damage โดยตรงนะคะ เพราะฉะนั้น damage มันก็ไม่ได้แบบเพิ่มขึ้นมาเยอะเนาะ เดี๋ยวพัดจะลองใช้ให้ดูอีกทีนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นเวทไฟฟ้านะคะ ซึ่งอันนี้เป็นเวท damage แน่นอน เดี๋ยวลองชาร์จแบบไม่เรียกน้องดูนะคะ ว่า damage จะเท่าไหร่ ชาร์จใหม่ก่อน อยู่ที่ 127 นะคะ แล้ววัวก็ตุยเลยนะ 1 ตัว โอเค เดี๋ยวรอ cooldown แป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้เราดู damage กันก่อนเนาะ เราค่อยไปดู cooldown อ่ะ เรียกน้องมาแล้วนะคะ แล้วก็มาดูกัน โอเค พอก็จะชาร์จไปเลย ตู้มเป็น 138 นะคะ เพิ่มมาถึง 11 เลยนะคะ คืออาจจะเป็นเพราะว่าเวทเนี้ยมันเป็นเวทสำหรับการทำ damage โดยตรงนะคะ มันก็เลยจะเพิ่มขึ้นมาเยอะหน่อยเนาะ เหมือน damage มันเยอะอยู่แล้วอ่ะ มันก็ยิ่งเพิ่มเข้าไปเยอะกว่าเดิมอีก เดี๋ยวพัดจะลองไปหาเหยื่อรายต่อไปนะคะ แล้วก็มา test ในเรื่องของ cooldown ให้ดูอีกทีหนึ่งนะ ว่ามันมีการลด cooldown ด้วยหรือเปล่านะคะ ในส่วนของเวทไฟฟ้า cooldown ปกติคือ 20 วินะคะ เดี๋ยวมานับกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20อ่ะก็ประมาณ 20 วินะคะ เดี๋ยวเราจะเรียกน้องมาก่อนนะ อ่ะแล้วเรามาดูกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 ประมาณ 18 วินะคะ คือพัดก็จะมีนับช้านับเร็วอาจจะแบบคลาดเคลื่อนกว่านี้นิดนึงแต่ก็คือประมาณนี้นะคะ ก็คือ skill นี้เนี่ยเป็น skill ที่ช่วยเพิ่ม damage แล้วก็ลด cooldown ของ skill ได้นะคะ จาก skill เวทน้ำแข็งนะคะ ที่จาก 25 วิก็จะประมาณเหลืออยู่ 23 วินะคะ แล้วก็ skill ไฟฟ้าเนี่ยจาก 20 วิก็จะอยู่ประมาณที่ 17-18 วินะคะ ประมาณ 2 วิ 3 วินะคะ ช่วยลดได้จริงๆเนาะ ในส่วนของเรื่อง buff damage ก็ตามที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ นี่มันจะทำให้ damage แรงขึ้นนะคะ แล้วไอ้ท่าเนี้ยก็จะทำ damage เป็นวงกว้างด้วยนะ ก็ประมาณนี้นะคะ skill ทั้ง 3 skill ของน้องนกนะคะ เรียกได้ว่าจะเป็น skill ที่เน้นไปในเรื่องของการ buff rune magic หรือว่า rune เวทนั่นเองนะคะ ก็จะเหมาะกับเพื่อนๆที่ชอบใช้ rune magic ในการฟาร์มหรือว่าในการต่อสู้นะคะ อย่างเช่น ชอบใช้เวทไฟหรือว่าเวทไฟฟ้าเนี่ยก็คือจะเหมาะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆใช้น้องนกแล้วเพื่อนๆก็จะไล่ skill ได้บ่อยยิ่งขึ้นนะคะ แล้วเพื่อนๆก็จะสามารถที่จะแบบว่าทำให้มัน damage เวทของเราเนี่ยมันแรงยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ก็จะเหมาะมากเลย แต่สำหรับเพื่อนๆที่แบบใช้ skill คล้ายๆพัดนะคะ อย่างเช่น skill heal หรือว่า skill โล่อะไรเงี้ย มันก็จะช่วยในเรื่องของทำให้เราเนี่ยได้ใช้ skill ได้บ่อยยิ่งขึ้นนะคะ ก็ประมาณนี้นะ แต่ว่าถ้าเกิดถามถึงแบบ ภาพรวมนะคะสำหรับน้องนกเนี่ยพัดก็มองว่าเป็นตัวที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็ถ้าเรามีโอกาสเนี่ยเราก็ควรมีสักตัวหนึ่งเนาะแต่ก็ไม่จำเป็นจะต้องมีขนาดนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ได้เป็นสายที่ใช้เวทในการต่อสู้เนี่ยมันก็ยังไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะณปัจจุบันนี้นะคือเท่าที่รู้ skill แบบนี้นะคะ แต่พัดไม่รู้ว่าถ้าในอนาคตเนี่ยถ้าเรามีการ EVO น้องแล้วเนี่ยน้องจะมี skill เพิ่มอะไรขึ้นมาอีกไหม หรือว่าบางทีน้องอาจจะแบบช่วยลด cooldown จนกระทั่งแบบไม่มี cooldown เลยก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ อันนี้เราก็ต้องมองว่าให้เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันเนาะ ซึ่งอนาคตถ้ามันจะแบบขนาดนั้นจริงๆอ่ะเราค่อยมาว่ากันอีกทีนึง แต่ว่าถ้าเกิดว่าณปัจจุบันเนี้ยถ้าเกิดเพื่อนๆจำเป็นจะต้องซื้อหรืออะไรเงี้ยพัดยังมองว่ามันไม่จำเป็นถึงขนาดจะต้องไปซื้อนะคะ ถ้าเราผสมได้เองเนี่ยก็ใช้ไปเลยค่ะ แต่ถ้าเราแบบจำเป็นต้องไปผสมแล้วก็แบบไปซื้ออะไรแพงๆตอนนี้คือยังไม่ต้องก็ได้เนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกอะสำหรับ skill น้องตอนนี้คือจะ buff ในเรื่องของเวทซึ่งมันก็ไม่ได้จำเป็นมากขนาดนั้น หรือถ้าจะไปเน้นในเรื่องของการตีเวทหรืออะไรเงี้ย ซึ่งพัดมองว่าหมาป่าเราก็ใช้ได้เหมือนกัน หรือว่าเสือเนี่ยน่าจะใช้งานในเรื่องของการตีอะได้มากกว่านะคะก็แล้วแต่นะคะ ทั้งนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับการเล่นของแต่ละคนด้วยเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าใครที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่เลยอ่ะ มันแบบมันต้องมาอยู่ในตัวฉัน มันต้องช่วยฉันทำนู่นทำนี่ได้เนี่ย ก็จัดเลยค่ะทุกคน ส่วนในเรื่องของข้อมูลที่พัดแบบนำเสนอให้ทุกคนเนี่ยพัดก็เชื่อว่ามันน่าจะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยประกอบการตัดสินใจได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ยังไงถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พัดด้วยนะคะ ใกล้จะถึง 3,500 Subscribe เต็มทีแล้วนะคะ ส่วนใครที่แบบติดตามมาแล้วก่อนหน้านี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตาม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้พัดก็ลาไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย